แม่ครับ ผมเป็นยามจบแค่ม.6 ผมก็หาเงินเข้าบ้านคนเดียวอ่ะ ไหนผมจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าอยู่ ค่าผ่อนโทรศัพท์มือถือ ทีวีตู้เย็น จนเงินเดือนผมแทบไม่เหลือนะครับ
แม่รู้ว่าแกมีเงินเก็บ
ว่าแต่นายเถอะ จะต้องทำงานหนักแค่ไหนเนี่ยถึงจะพอกับค่าใช้จ่าย
นัด นัด นัด
อะไรแม่ แม่ถูกหวยเหรอ
แกนี่ ชอบชักใบให้เรือเสียอยู่เรื่อย นี่ แม่จะบอกว่าตอนเนี้ยเรามีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะลูก
โหแม่ แม่ก็ฝันกลางวันนะ บ้านราคาหลังเป็นล้าน เราไม่มีปัญญาซื้อหรอก
มีสิ ก็ยายปุ้ยที่ตลาดไง เขาบอกว่าเขาจะปล่อยบ้านเก่าให้เรา ราคาไม่กี่แสนเอง
ใช่ซื้อมามีแต่หลังคาสังกะสีรั่วๆนะแม่
<laughs> มันเป็นบ้านปูนแม่น่ะไปเห็นมาแล้ว และอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ด้วย เขาบอกว่าราคาเนี้ยให้แม่แค่คนเดียว นะ แม่อยากได้อะเราจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านเขาอยู่แล้วไงลูก
แม่ครับ ผมเป็นยามจบแค่ม.6 แล้วผมก็หาเงินเข้าบ้านคนเดียวอ่ะ ไหนผมจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าอยู่ ค่าผ่อนโทรศัพท์มือถือ ทีวีตู้เย็น จนเงินเดือนผมแทบไม่เหลือนะครับ
แม่รู้ว่าแกมีเงินเก็บ
ก็เงินที่ผมเก็บเนี่ย ผมเอาไปผ่อนของให้แม่จนหมดไปนานแล้วอะ
แต่ว่าบ้านราคาเนี้ย หาทั้งชาติก็ไม่ได้แล้วนะลูก เราเอาเงินที่เราจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยไปผ่อนบ้านไม่ดีกว่าหรอ
แล้วป้าปุ้ยเขาให้เราไปอยู่เลยแม่จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วค่าผ่อนในเวลาเดียวกันน่ะ
เขาบอกว่าต้องวางเงินดาวน์ก่อนนะแล้วก็ผ่อนไปสัก6 เดือนค่อยเข้าไปอยู่ได้
ผมจะเอาเงินที่ไหนไปดาวอะครับ
ไปกู้ธนาคารสิ แกน่ะทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งกู้ได้อยู่แล้ว เชื่อแม่
อ้าวนั้น นี่ได้ข่าวจะซื้อบ้านใหม่เหรอ
นี่คุณขอรู้ได้ไงครับ
โอ้โห นี่แม่นายเสียงดังขนาดนั้นนะ ไม่ได้ยินก็หูหนวกแล้ว
ผมว่ามันก็ดีนะครับ กับการที่เราจะได้มีบ้านอยู่อะ
แต่ผ่อนบ้านนี่มันไม่เหมือนผ่อนมือถือนะนัทมันต้องผ่อนมาเป็น10 ปี
ผมก็ต้องทำงานให้มากขึ้น จะได้หาเงินได้มากขึ้นนะครับ คุณกรณ์จะไม่ว่าผมใช่ไหม ถ้าผมอาจจะไม่ได้เช่าบ้านคุณกรณ์อยู่อีกแล้วอะ
โอ้โหไม่ว่าหรอก คนจะเจริญก้าวหน้านะ ฉันจะไปห้ามได้ยังไงผมบาปตายเลย
ไม่ทราบว่าที่ร้านคุณกรณ์เนี่ยยังรับสมัครพนักงานทำงานกลางคืนอยู่ไหมครับ
อ๋อ รับสิ ว่าแต่นายเถอะ จะต้องทำงานหนักแค่ไหนเนี่ยถึงจะพอกับค่าใช้จ่าย
ผมต้องสู้ครับ ถ้าไม่สู้ตอนนี้แก่กว่านี้ผมคงจะไม่ไหวครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปธนาคารก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะขอเข้าไปทำงานวันนี้เลยนะครับคุณกรณ์
อืมได้
แม่ แม่ครับ ฟัง
นั่งก่อนลูกมา
เออ ผมจะบอกแม่ว่า ตอนนี้ธนาคารเนี่ยเขาอนุมัติให้ผมกู้ซื้อบ้านแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก ดีใจจังเลย เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าแกทำได้
แล้วฟางอะมาได้ไงอ่ะ พี่เสียใจเรื่องพ่อด้วยนะ แล้วพี่ก็ต้องขอโทษด้วยที่พี่ไปร่วมงานไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเลยป้าหมูเขาบอกแล้วว่าพี่นัทติดงาน แค่ป้าหมูไปคนเดียวฟางก็ดีใจแล้ว
นัด แม่ว่าจะเอาฟางมาอยู่ด้วยนะลูก แม่ก็เสียไปตั้งแต่เด็ก พอพ่อมาเสียไปอีกคนนึงเนี่ยก็ไม่เหลือใคร แม่สงสารน้องนะลูก และอีกอย่างหนึ่งแม่อยากให้นัดเนี่ยช่วยส่งเสียน้องให้เรียนให้จบหน่อย เพราะอีกเทอมเดียวน้องก็จะเรียนจบแล้ว
ได้เลยครับแม่ เออ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานร้านคุณกรณ์เลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมต้องหาเงินเพิ่ม ต้องขยันหน่อยนะแม่
ไป ขอบใจมากนะ ลูกนี่ช่างเป็นลูกที่กตัญญูจริงๆ <laughs> ไปเถอะลูกไป
ครับแม่ ไปนะฟาง
พี่นัทขยันจังเลยนะ ฟังว่ามันโอเคเลยนะคะคุณป้า ฟังอยากทำอ่ะ เราจะได้มีรายได้เพิ่มให้ที่บ้านด้วยไง
ก็ดีนะ จะได้ช่วยนัดอีกแรง
ผมไปทำงานก่อนนะครับแม่
ไปลูก มานั่งก่อน แม่มีอะไรจะคุยด้วยมา
อะไรอะครับแม่
คือ ฟางเขาอยากทำธุรกิจอันนี้อะลูก แม่ว่าจะช่วยฟางอีกแรงนึง
เพื่อนฟางเขาทำกันเยอะแยะเลยนะพี่นัทแต่ละคนเนี่ยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยอ่ะ มีเงินไปซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าแพงๆกันอ่ะฟางอยากทำบ้างอ่ะ
หลอกเราหรือเปล่าอ่ะ แล้วมันจะขายได้ดีขนาดนั้น
ไม่หลอกเลยพี่ มันเป็นแบบพวกขายตรง direct sale อะไรเงี้ย
นี่ แม่ว่าจะเอาไปขายให้เพื่อนๆในตลาดช่วยกันกับฟางอีกแรงหนึ่งรวยแน่
จริงค่ะคุณป้า
ก็ถ้านัดเห็นด้วยแม่ก็ว่าจะขอเงินไปลงทุนนะลูก
แต่ ผมเห็นคนที่ทำงานพวกนี้เนี่ยเขาไม่ต้องซื้อของก่อนไม่ใช่เหรอครับแม่พอรับออเดอร์มาก่อนแล้วเขาก็ค่อยซื้อของนะครับ
แบบนั้นมันก็ได้นะพี่แต่ว่ามันก็จะได้กำไรน้อยอ่ะถ้าอยากได้เยอะเราก็ต้องไปซื้อตุนไว้ตอนที่มันลดราคาแล้วก็ค่อยเอาไปปล่อยทีหลังนะพี่
ใช่ใช่ ยิ่งซื้อเยอะราคายิ่งถูกแล้วเราก็มาฟันกำไรอะเอาจากส่วนต่างไงล่ะลูก
ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่
อ้าวนัท เป็นอะไรหน้าตาดูเพลียๆนี่ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้พักผ่อนแบบนี้ระวังจะป่วยเอานะ
ผมมาไหวครับคุณกรณ์แต่ ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณกรณ์หน่อยครับ
อ่ะเหรองั้นนั่งก่อน อืม มีอะไรก็ว่ามา
คือ ผมอยากจะขอกู้เงินคุณกรณ์หน่อยครับ
เอา นายกู้เงินจากธนาคารซื้อบ้านไปแล้วไม่ใช่เหรอจะมากู้จากฉันอีกทำไม
คือ แม่กับฟางเขาต้องการเงินไปทำธุรกิจพวกขายตรงอะไรแบบนี้ครับ
อืมนี่ไอ้ธุรกิจแบบเนี้ยมันไม่ต้องลงทุนก็ได้นี่ค่าสมัครไม่เท่าไหร่เองทำไมต้องกู้ล่ะ
แม่บอกว่าต้องตุนของนะครับ
ฉันว่าแม่นายต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะถ้าไม่วางแผนให้ดีก่อนเนี่ยระวังจะเสียเงินเอานะ
แม่กับฟางเขามั่นใจมากเลยนะครับเขาอยากขายเครื่องสำอางสำหรับผู้หญิงนะครับคุณกรณ์
อ๋อ เออเออเอาก็เอาได้ งั้นฉันขอให้แม่กับน้องนายเนี่ยประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะนายจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้อีก
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นัด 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 ไม่ไปทำงานร้านคุณกรณ์เหรอลูก
ผมง่วงอะแม่ เผลอหลับไปอะ
พี่นัท คือ ฟางมีเรื่องจะสารภาพอะ แต่ว่าพี่อย่าโกรธฟางนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือ ฟังทำธุรกิจขาดทุนอ่ะ ของที่ซื้อมา มันขายไม่ออกเลยอ่ะพี่ ก็ เดี๋ยวนี้ของพวกนั้นมันเลิกฮิตไปแล้วอ่ะคนมันก็แห่ไปซื้อยี่ห้ออื่นกันอ่ะ ฟังว่า ฟังจะไปซื้อยี่ห้อนั้นมาขายบ้างอะพี่ แต่ว่า มันต้องใช้เงินอ่ะ
พี่บอกแล้วนะฟางว่าพี่ไม่มีเงินน่ะ เงินคราวที่แล้วพี่ก็ไปกู้เขามานะ
งั้น แกก็ไปกู้คุณกรณ์เข้ามาอีกสิ
คราวที่แล้วผมเพิ่งโดนด่ามาแม่ผมไม่เอาแล้วอ่ะถ้าแม่อยากได้เนี่ยแม่เอาไปกู้เขามาเองสิ
ฉันไม่ให้
นะคะคุณกรณ์ค่ะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ
ถ้าอยากได้ก็ใช้หนี้เก่ามาก่อน
ไหนคุณกรณ์บอกว่าสงสารผมแล้วก็อยากให้พวกเราทำธุรกิจให้สำเร็จไงนะครับ
ก็เพราะสงสารไงนะถึงได้เตือนเนี่ยนายเนี่ยหาเงินอยู่คนเดียวเลยนะ ส่วนแม่กับน้องนายก็ขยันสร้างหนี้จังเลย นี่ ไม่สงสัยนะมันบ้างหรือไง จะให้มันทำงานจนตายเหรอ
หนูรู้ค่ะ หนูถึงอยากทำงานแล้วก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะ
นี่หนู ไม่เคยได้ยินหรือว่านกน้อยทำรังแต่พอตัว ถ้าไม่มีเงินลงทุนก็เปลี่ยนงาน ไปหางานที่มันไม่ต้องลงทุนสิ
เข้าใจแล้วค่ะ ฉันว่าฉันจะไปรับจ้างทำความสะอาดตามบ้านนะคะ
ดี
งั้น หนูขอมาทำงานที่ร้านของคุณกรณ์ได้ไหมคะ ตอนกลางวันหนูก็ไปเรียนแล้วเลิกเรียนหนูก็มาทำงานอะ
มันต้องอย่างนี้แหมอยู่ด้วยกัน3 คนมันต้องมีรายได้เข้า3 ทางสิมันถึงจะถูก แต่ที่สำคัญนะทุกคนต้องรู้จักประหยัดอดออม อะไรไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้แบบนี้ไม่นานก็ปลดหนี้ได้ และที่สำคัญนะอย่าสร้างหนี้เพิ่มอย่าไปกู้ใครเข้ามาอีก
ค่ะ
ค่ะพวกเราสัญ
พวกเราสัญญาค่ะ
ดีมาก ต่อไปนายก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวแล้วแบบนั้น
ขอบคุณมากนะครับคุณกรณ์ขอบคุณจริงๆครับ
คนเราต้องรู้จักวางแผนทางการเงิน ควรใช้เงินให้เหมาะสมแก่ฐานะและความสามารถของตน ไม่ควรทำอะไรเกินตัวจนต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ชีวิตต้องล่มจมลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นเพราะใช้เงินเกินตัว
มากนะลูกนัดนี้เป็นลูกที่กตัญญูจริงๆสู้ๆลูก
ไปเลยไหม
เอา <laughs> เอาไหม
เดินไปทางนี้เหรอ หลอกเราหรือเปล่าอ่ะ ทำไมมันจะขายได้ดีขนาดนั้น
ไม่ได้หลอกเลยพี่ มันเป็นพวก
ขายตรง direct sale
มันเป็นพวก
เข้าฟัง
ขายตรง direct sale
จ้ะ ลองพูดสิหนึ่งสองสามนี่
1 2 3
ข้อไม้ก่อนเลย
เปาะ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 
โอเคโอเค
ไม่ต้องเปาะ
โอเคเข้าฟังจ้ะ
คือ ธุรกิจมันลงทุน
ฟัง
ธุรกิจที่ฟัง
ฟังความธุรกิจขาดทุนของที่ซื้อมาขายไม่ออกเข้าฟังจ้ะ
ขาดทุนไม่ใช่ลงทุน
ก็เพราะสงสารเนี่ยนะถึงได้เตือนเนี่ย ลืมอีกแล้ว
นายหาเงินอยู่คนเดียวแล้วนะ
เออ หาเงินอยู่คนเดียวโอเคเอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็ค่อยไปใส่แม่กับน้อง
ก็เพราะสงสารไงนะถึงได้เตือนเนี่ย นายนะหาเงินอยู่คนเดียวเลยอ่ะ อะไร
ไอ้ฟ้า